วันนี้พาแม่มาปั่นจักรยานนะคะ พักอีกแล้วนี่ไปดูก่อนว่าหมาเห็นอะไร แม่เบิ่งอีหยัง
โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งทะเล
ทะเลเยอรมันติ
ทะเล
<laughs>
พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดียายติ๋วพาลูกมาเที่ยวทะเล มาเบิ่ง
เก็บอีหยังอีกน่ะ
ฮะ
แม่เก็บอีหยังอีก
อันดอกอันนี้แม่ลูกดอกอันฟันสิงโตพะนะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเต็มอยู่อันพี่น้องบ่แม่นทะเลดอกอันนี้ก็คืออันแม่น้ำบ้านยายติ๋วที่ถ่ายอยู่ข้างหลังนี่อันยายติ๋วออกมาว่าว่าทะเลนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องยายติ๋วขอโทษอันนี้แต่ว่าทะเลบ้านยายติ๋วใช่ป่ะมันบ่แม่นทะเลแม่น้ำมันไหลไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องยายติ๋วก็ว่าอากาศดีมื้อนี้ก็เลยพาลูกมาเบิ่งบัดนี้ก็ดอกไม้ก็เต็มอยู่พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายเด้พี่น้องเขาเจ้าเห็นยายติ๋วว่าว่าว่าเขาเจ้าก็เหลียวมาเบิ่ง
นี่นะคะเป็น Löwenzahn ทำ Honig ก็ได้หมามา Honig ทำน้ำผึ้งเนาะ
ใช่
น้ำผึ้งก็ได้
ปีกายน่ะแม่เฮ็ดน้ำผึ้ง
ใช่มามาทำน้ำผึ้ง
อืมปีนี้ยายติ๋วก็บ่เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดแล้วก็บ่มีผู้กินยายติ๋วก็เลยมาเก็บนี่ล่ะพี่น้องก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งเอ้าถ่ายวิวงามๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแหน่ลูก
จ้ะ
ไปทางพี่ก็งามทางพี่ก็งามดอกไม้ก็หลายยายติ๋วบ่ได้เอาอันมีดมาปาดไปลวก
ลวกอีหยังซะแม่
ลวกอันนี้แล้ว
เขากินได้อยู่ติ
เป็นไง
ดูวิวนะคะ ไหนมาม่าเก็บอะไร
เอาก็เจ็บยอดที่ไงเอาไปแกงเป็นขี้เหล็ก
Ach, stimmt.
มันขมจักหน่อยพี่น้องมันมีรสขมอันยายติ๋วสิเอาไปแกงหรือสิเอาไปลวกนี่ยายติ๋วเก็บเอาอยู่เดี๋ยวนี้แล้วพอได้เอามีดมาปาดแล้วก็เลยดึงเอาทีละอันพี่น้องทีละยอด
ไปทางไหนจ้ะแม่
งามงามนี่เห็นบ่นี่
เขาไปเฮ็ดเป็นแกงขี้เหล็กเนาะ ใช่ใช่
จ้าเอาไปแกงขี้เหล็กเอาไปลวกกินกับน้ำพริกแซ่บ
มันสิขมๆคือขี้เหล็กเลยติจ้ะแม่
จ้ามันออกรสขมน้อยหนึ่งผู้มักขมนี่เขาเจ้าก็เอาไปแกงเขาจะไปแกงขี้เหล็กลูกมื้อนี้ยายติ๋วสิเอาไปแกงแม่นหมดเด้อนี่เขามาเก็บเดี๋ยวนี้มันปลอดสารสารหยังพี่น้องสารขี้หมาคันที่เราหนทางอย่าไปเก็บเด้อมันมีขี้หมาหลายนี่เขามาเก็บนั่นจังสิเต็ม แม่นหมดมื้อนี้แม่นหมด
ไม่ใช่หญ้านะคะ
ไม่ใช่
<chuckles> อยู่นี่เขาเรียกว่า Löwenzahn อยู่ไทยเขาเรียกว่าอะไรนะหม่าม้า
อันดอกอัน ฟันสิงโต
ใช่ สิงโต Löwen Ja, stimmt.
อันนี้ก็คือยายติ๋วเอาไปลวกแล้วบ่เอาไปหลายพี่น้อง แล้วเอาไปซ้ำ
หม่ามี้พอยัง
พอแล้วจ้า เอาไปแค่นี้มื้อนี่ เพราะว่ายายติ๋วอยู่ผู้เดียวยายติ๋วก็บ่ลวกหลายลูกแล้วก็บ่ใครกินนำดอกพี่น้องแล้วก็มาเอาไปลวก แล้วบ่เอาแกงเพราะว่าแกงแล้วก็ บ่ได้กินพอปานใดแล้วก็เลยเก็บซ้ำนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ เจ้าแม่เดี๋ยวบ่คนอื่นสิเลี้ยวก็ซ่า